ครับ หลังจากที่ผ่านมาเราได้ทำการเปิดระบบ IRS เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปทำการตั้งค่าใน MCDU 1 เพื่อเตรียมตัวที่จะบินกันนะครับ ไปดูที่ MCDU 1 กันครับ ผมจะพยายามอธิบายให้ครอบคลุมมากที่สุดนะครับ คำสั่งแรกนะครับที่เราจะเจอก็คือ from to ก็คือสนามบินต้นทางและสนามบินปลายทางนะครับ จะอยู่ด้านบนขวาของ MCDU 1 นะครับ from to นะครับ ก็คือให้เรากรอกสนามบินต้นทางครับ คือต้นทางตอนนี้ของผมคือสุวรรณภูมินะครับ ผมก็จะกรอกไปว่า VTBS นะครับ แล้วต้องคั่นด้วย slash นะครับ แล้วก็กรอกสนามบินปลายทาง ตอนนี้ผมจะไปเชียงใหม่ก็ VTCC เสร็จแล้วก็ไปกดปุ่มตรงที่ใกล้กับข้อความ from to นะครับ สนามบินต้นทางปลายทางก็จะเข้าไป ส่วนตัวต่อไปก็คือ flight number นะครับ flight number นี่เราจะกรอกอะไรลงไปก็ได้ครับ ผมใส่ไป A320 แล้วกันครับ แล้วก็กดที่ตัวข้อความครับ บรรทัดต่อมานะครับก็คือ code index ในตัวนี้นี่ในคู่มือเขาบอกว่าให้ใส่ได้ตั้งแต่ 20 ถึง 100 นะครับ ผมก็ใส่กลางๆไปที่ 50 ละกันนะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมานะครับก็คือ Cruise Flight Level นะครับ ก็คือเพดานบินสูงสุดนะครับ ตอนนี้ผมจะบินไปเชียงใหม่นะครับ ก็ใช้สัก 32,000 ฟุตนะครับ ผมก็จะกรอกไปที่ 320 ครับ กรอกเสร็จก็กดที่เดิมนะครับ หน้าข้อความ เสร็จแล้ว Flight Level ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เป็น FL 320 ส่วนค่า temp ข้างหลังนี้เครื่อง MCDU เขาจะคำนวณมาให้นะครับ เมื่อกรอกที่หน้าแรกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปที่หน้าที่ 2 ของ INIT นะครับ ก็คือมากดที่ลูกศรตรงนี้นะครับสำหรับค่าตรงนี้ก็คือการตั้งค่าของเครื่องบินนะครับ เหมือนกับของ Boeing แต่เขาจะเขียนคำว่าบล็อกนะครับ ค่าบล็อกตัวนี้นะครับ เราสามารถหาได้ทั้งหมด 3 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือบ้านๆครับ ติต่างเอาเอง อาจจะทำให้เครื่องบินบินไม่ขึ้นนะครับ วิธีที่ 2 ก็คือหาได้จาก Fuel Plan ที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับ วิธีที่ 3 ก็คือใช้ระบบของ FS Passenger นะครับสำหรับวิธีหาค่าบล็อกที่ผมจะแสดงให้ดูต่อไปนี้นะครับ ก็คือการใช้ระบบของ FS Passenger ครับ นี่ก็คือ FS Passenger X นะครับ เป็น Add-on ตัวหนึ่งที่ใช้เล่นร่วมกับ FSX นะครับ แล้วเราจะเอาตัวไหนไปกรอกค่าบล็อกนะครับ ก็คือเอาค่า Take off weight ตัวนี้นะครับ ไปกรอกตรงค่าบล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่าจะหาได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเชียงใหม่นะครับ ผมใช้น้ำมันแค่ 15,000 กว่าปอนด์นะครับ เพราะว่าจากที่ดูในไฟล์ข้อมูลนะครับ ใช้น้ำมันบินไปแค่ประมาณ 7,000 กว่าปอนด์เอง ก็เพิ่มให้ 2 เท่าครับ จากนั้นก็ไปโหลดผู้โดยสารแล้วก็โหลด cargo นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ค่า take off weight นะครับ ก็คือ 131,000 กว่าปอนด์นะครับ แล้วเราจะเอาค่าไหนไปกรอกนะครับ ก็คือเอาเฉพาะ 3 ตัวแรกนะครับ ก็คือ 131 ไปกรอกที่ค่าบล็อกนะครับ trick อย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเราใช้โปรแกรม FS Passenger ในการเล่นร่วมด้วยนะครับ ก็คือเราต้องพยายามจัดการน้ำหนัก เครื่องบินให้กระจายและเสถียรมากที่สุดนะเพราะว่ามันจะมีผลต่อการ
Destination set.
Take off และการ Landing ของเครื่องบินเราด้วยนะครับ กลับมาที่หน้าจอของ MCDU 1 นะครับ เราก็จะมากรอกค่าบล็อกต่อไป ค่าบล็อกที่เราได้มาเมื่อกี้ก็คือ 131 นะครับ โดยเราจะต้องกรอกให้มีทศนิยม 1 ตำแหน่ง ก็คือ 131.1 นะครับ แล้วก็ไปกดใส่ที่บล็อกนะครับ ค่าต่างๆใน MCDU 1 ก็จะคำนวณมาให้นะครับ ทั้ง Take off weight และ Landing weight ครับ ต่อไปก็ไปกดที่ Flight Plan นะครับ ที่ปุ่มนี้นะครับ พอกดเข้าไปเราก็จะเจอสนามบินต้นทางและสนามบินปลายทางนะครับ จริงแล้วในเครื่องบินจริงนักบินจะต้องเป็นคนกรอก waypoint ต่างๆนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะไม่กรอกนะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปรายงานให้ใครเนาะ แต่เราจะต้องรู้นะครับว่าเราจะออกที่รันเวย์ไหนนะครับ เราก็จะทำการติดต่อกับ ATC ของสนามบินนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเขาอนุญาตให้เรา take off ที่รันเวย์ไหนครับ
Taxiway Tango 13 Hotel 1 Hotel Delta Delta Niner Echo. Contact tower on 118.2 when ready.
พอทราบแล้วว่าเขาจะให้เราไป take off ที่รันเวย์ไหนนะครับ เราก็ไปกดปุ่มที่หน้าสนามบินต้นทางนะครับ
Delta Niner
เมื่อกดแล้วนะครับ เราก็จะมีคำว่า departure ขึ้นมาครับ ให้เรากดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลือกรันเวย์ที่เราจะทำการ take off ครับ ในที่นี้ก็คือ 1L ครับ กดเข้าไป จากนั้นก็กด insert ครับ Flight plan ของเราก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือจุดที่จะใช้ในการเลี้ยวเพื่อเข้าสู่เส้นทางปกตินะครับ จากนั้นเราก็มากดที่ clear นะครับ เพื่อ clear flight plan discontinue นะครับ เพื่อให้ flight plan เชื่อมต่อกันได้นะครับ จากนั้นก็ไปกดปุ่ม PREF นะครับ เพื่อทำการตั้งค่า take off นะครับ ตรงจุดนี้หลายท่านนะครับบอกว่าเราจะต้องทำการกรอกเองนะครับ แต่ที่จริงแล้วท่านกำลังเข้าใจผิดนะครับ หากท่านกรอกข้อมูลทุกอย่างถูกต้องนะครับ เราแค่กรอกว่าเราจะใช้ flap เท่าไหร่ในการบินขึ้นนะครับ อย่างอันในนี้ก็คือ flap 1นะครับ ผมกรอกไป flap 1นะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลทุกอย่างก็เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิในขณะบินขึ้นนะครับ ค่า V1 VR V2 นะครับ ระบบก็จะคำนวณมาให้ มีส่วนที่เราจะต้องไปกรอกอีกที่หนึ่งก็คือตรงหน้า Approach ครับ Transition Altitude นะครับ แล้วก็กรอกเข้าไปที่ 18,000 ตามที่ FS Passenger เขากำหนดมาให้นะครับ แล้วก็กรอกไปแค่นี้แหละครับ ตอนนี้การตั้งค่าที่จะ take off ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ Flight Plan ก็เสร็จแล้ว จากนี้ไปเราก็รอแค่ผู้โดยสาร boarding เสร็จ แล้วเราก็จะทำการร้องขอการ push back เพื่อที่จะทำการ start engine ต่อไปนะครับ ระหว่างนี้ก็กำลังรอ boarding ผู้โดยสารอยู่นะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ในขณะที่เรากำลังรอการ boarding ผู้โดยสารอยู่นั้น เราก็ไปทำการตั้งค่าในส่วนของ Main Control Panel และ Overhead Panel กันดีกว่าครับ เปลี่ยนมุมมองโดยใช้ View Bar ด้านบนนะครับ ไปที่ Main Control Panel เพื่อจะได้ดูง่ายๆนะครับ ตัวที่เราจะไปทำการตั้งค่าตัวแรกนะครับ คือ Altitude นะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปวางไว้ที่ตรงแถบดำๆนะครับ ด้านโคนของปุ่มนะครับ โดยการทำงานของมันก็คือเมื่อเราคลิกซ้ายนะครับ จะเป็นการเพิ่มทีละ 100 และคลิกขวานะครับ ก็คือจะหมุนไปที่ 1,000 นะครับ แล้ววิธีปรับค่านะครับ ก็คือใช้สกอร์ของเมาส์นะครับ หมุนไปยังพิกัดที่เราต้องการครับ อย่างอันนี้คือ 32,000 นะครับ ต่อไปก็คือตัว VS นะครับ ก็คือใช้สกอร์เมาส์นะครับ ในการปรับค่าเช่นกันนะครับ จากในที่นี้ผมจะปรับค่าไว้ที่ 1,500 ฟุตนะครับ เวลาผมจะบินขึ้น ปุ่มถัดมานะครับที่เราจะดูกันก็คือปุ่มความกดอากาศนะครับ QNH นะครับ หลักการทำงานก็คือเหมือนกับปุ่ม Altitude นะครับ ก็คือเอาเมาส์ไปวางไว้ที่แถบดำๆตรงโคนนะครับ คลิกซ้ายนะครับ ปรับเป็น HG นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับเป็น HPA นะครับ วิธีการปรับค่าความกดอากาศอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือให้เราเปิดหน้าจอเรียก ATC ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดปุ่ม B boy นะครับ ค่าความกดอากาศที่แสดงใน QNH ก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นค่าความกดอากาศของสนามบินในขณะนั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะไปที่ Overhead Panel นะครับ เพื่อไปทำการ เปิดระบบน้ำมันและสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ สำหรับปุ่มแรกเลยนะครับ เมื่อเวลามาถึง Overhead Panel ที่เราจะ กดเพื่อจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็คือ ปุ่มที่ชื่อว่า APU Master นะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ ก็ทำการคลิกซ้ายเพื่อเปิดนะครับ จากนั้นก็ทำการคลิกซ้ายที่ปุ่ม Start ปุ่มที่อยู่ถัดมานะครับ รอสักพักนะครับ ให้คำว่า on ที่ปุ่ม Start เปลี่ยนเป็น AVAIL นะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็ไปทำการกด ปุ่ม APU Bleed นะครับ คลิกซ้ายเข้าไป จากนั้นเราก็ไปเปิดปั๊มน้ำมันนะครับ ทั้ง 4 ตัวที่ตอนนี้กำลังโชว์แสดงคำว่า off อยู่นะครับ โดยการคลิกซ้ายเพื่อเปิดนะครับ สำหรับตัวตรงกลางนี้นะครับก็คือโหมด SEL นะครับ ถ้าเป็นการบินแบบมีน้ำมันเต็มถังตามปกติจะไม่มีไฟ คำว่า fail แสดงขึ้นนะครับ แต่ที่ตอนนี้มันแสดงขึ้นมาก็เพราะว่าผมตั้งค่าน้ำมันแค่เพียงพอที่จะไปถึงเชียงใหม่นะครับ ดังนั้นผมก็ต้องทำการปรับเองนะครับ ก็คือคลิกขวานะครับ ปรับไปเป็นแมนนวลนะครับ หมายความว่าในขณะที่เรากำลังทำการบินอยู่นะครับ เราก็จะทำการเปิดปุ่ม cross feed น้ำมันเอาเองนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการ เปิดสวิตช์ไฟทั้งภายในและภายนอกครับ รวมทั้งสัญญาณของเครื่องบินต่างๆด้วยครับ เพื่อที่จะทำการเตรียมรอ pushback นะครับ ตอนนี้ก็ มีการ boarding ผู้โดยสารเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของ cargo
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสาร การบินไทยและ Star Alliance ยินดีต้อนรับท่านสู่บริการเอื้องหลวงค่ะ
คงจะยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็รอ cargo ให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะ
กรุณาปิดโทรศัพท์มือถือและงดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด
ติดต่อขอ pushback นะครับ
เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนระบบสื่อสาร
สำหรับ
และระบบนำร่องของเครื่องบิน หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ในเครื่องบินต่างๆ
ตัว add-on ที่เห็นนะครับที่ผมใช้ ใน Ground Service นะครับก็คือ GSX
ถือและงดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดเพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนระบบสื่อสาร
ตอนนี้ Cargo โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการ push back ออกมานะครับ
และระบบนำร่องของเครื่องบิน หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ในเครื่องบินต่างๆระหว่างเที่ยวบินโปรดสอบถามพนักงานต้อนรับได้ทุกคนค่ะ
ในขณะที่กำลังทำการ pushback นะครับผมก็จะทำการติดเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับ
และอีกสักครู่เราจะสาธิตวิธีการใช้หน้ากาก
Departure check completed. Bypass pin inserted. Release parking brakes. Commencing push. All engines clear. Start at will.
ครับ ในตอนนี้เราก็ทำการ push back แล้วนะครับ เราก็จะทำการ start เครื่องยนต์ ให้เรากดไปที่ F11 นะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ไปที่ตรง
ขอต้อนรับสู่บริการเอื้องหลวงค่ะ
Engine นะครับ เปิดสวิตช์ 1และสวิตช์ 2 นะครับ
เพื่อการเดินทางที่สะดวกสบายและปลอดภัยเชิญชมการสาธิตการใช้อุปกรณ์และวิธีการปฏิบัติบนเครื่องบินค่ะ
โดยการคลิกซ้ายเพื่อเปิดนะครับ อันนี้ที่จริงแล้วเครื่องยนต์เขาจะต้องติด ทีละข้างนะครับ
For your convenience and safety, please watch the safety demonstration carefully.
จากนั้นก็มาบิดปุ่มโหมด ตัวนี้นะครับโดยการคลิกขวาไปที่ปุ่ม Start นะครับ
ท่านสามารถเก็บสัมภาระ
จุดนี้เข้าใจว่าผู้ผลิตเขาคงทำมาให้ติดได้พร้อมกันนะครับเครื่องยนต์ แต่ถ้าจะติดทีละข้างก็ได้ครับทำได้เหมือนกันผมเคยลองแล้วครับว่าทำได้
กรุณาเปิดหน้าต่างด้านข้างด้วยค่ะ
ส่วนตรงจุดนี้ เป็นที่เปิดระบบ TCAS ครับ
Window shades must be open prior to take off and landing.
วิธี เปิดก็คือใช้ scroll เมาส์นะครับหมุนในการเปิด
กรุณารัดเข็มขัดที่นั่งให้กระชับระดับสะโพก
เป็นระบบเตือนเวลามีเครื่องบินลำอื่นบินเข้ามาใกล้นะครับ
ขณะที่ท่านนั่งควรรัดเข็มขัดที่นั่งไว้ตลอดเวลาทำงานให้ท่านเป่าท่อลมทั้งสองข้าง
เมื่อเครื่องยนต์เสถียรดีแล้วนะครับ ระบบก็ จะมีข้อความ
Use these mouth tubes only if normal inflation is not sufficient.
แจ้งเตือน ให้เราทราบว่าเรา จำเป็นจะต้องทำอะไรก่อนที่จะ take off ครับ
At night, pull this battery cord. The light will automatically
กด F11 ครับ ไป
illuminate only when in water.
ปรับโหมด Engine นะครับ ไปเป็น normal เหมือนเดิมนะครับโดยการคลิกซ้ายนะครับ
หลอดไฟนี้มีไว้ใช้ในเวลากลางคืน ดึงแถบสวิตช์ไฟออก หลอดไฟจะทำงานเองเมื่ออยู่ในน้ำ
จากนั้นก็กด F12 ครับ
ก่อนที่เครื่องจะทำการบินขึ้น
ไปที่ Overhead Panel นะครับไป
กรุณาปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรง
Before takeoff, please be sure that your seat back is fully upright.
คลิกขวาปิด APU bleed ออกนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปคลิกขวา
With the tray table properly locked and your leg rest securely stowed.
ที่ Master Switch นะครับ
เก็บโต๊ะหน้าที่นั่ง และเก็บที่วางเท้าเข้าสู่ที่เดิมค่ะ
จากนั้นก็ไปดูข้อความแจ้งเตือนของระบบนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรอีกบ้างนะครับ
เพื่อการเดินทางที่ปลอดภัย กรุณางดใช้อุปกรณ์ต่อไปนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือ
For flight safety,
ตั้งเบรกเป็น Max นะครับ
these electronic devices should not be used on board.
หรือที่ Boeing เขาเรียกว่า RTO นะครับ เสร็จแล้วก็มีการตั้ง flap นะครับเพื่อที่
Please take a moment now
จะใช้ take off ครับ
to study a safety pamphlet in your seat pocket.
ก็คือ1 บวก F ที่เราตั้งไว้ใน MCDU นะครับ
รายละเอียดเพิ่มเติม ท่านสามารถศึกษาได้จากคู่มือที่อยู่ในกระเป๋า
ส่วนตัว
หน้าที่นั่งของท่านครับ
TO config นั้นเราจะไปกดอีกทีตอนที่เราจะ take off นะครับ
เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินงดสูบบุหรี่ค่ะ This is a non-smoking flight. Standing and drinking near the exit is also prohibited. Please do not lie on the floor.
ครับ ตอน นี้เครื่องบินของเราก็พร้อมที่
We'll help you to ensure your comfort while traveling with us.
จะทำการแท็กซี่ไปที่ รันเวย์
Thank you and enjoy your flight.
ที่กำหนดให้ take off แล้วนะครับ
เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางของท่าน
ตอนนี้ผมเปิดระบบ
พนักงานพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกต่อท่านอย่างเต็มที่ค่ะ
ไฟ แท็กซี่แล้วนะครับ ตอนต่อไปก็คงจะพูดถึงการ
ขอบคุณค่ะ
take off การไต่ระดับ แล้วก็การใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในขณะที่กำลังบินอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าตรงไหนที่ไม่เข้าใจหรือตรงไหนที่ผมอธิบายผิดพลาดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ